So you and I are healing. My head just in this spinning. Undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call you. Try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on for listening. Don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken.
อ๋อคือมิกเตะบอลแล้วหน้ามันโดนแดดแล้วมันดำอะครับเชอรี่เลยบอกให้ทาครีมกันแดดบ้างครับ
อ๋อแล้วไปพ่อนึกว่ามิกจะเป็นมิกกี้ซะแล้วแหม
โอ้ไม่ใช่ครับแหม
เราครีมกันแดดที่ไหนมาทาลูก
ไม่รู้สิครับเห็นวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งแม่ครับ
ไหนขอพ่อดูหน่อยนะลูกนะ
ครับผม
เฮ้ยมิกนี่ไม่ใช่ครีมทากันแดดนี่นี่มันครีมทาก้นลายของแม่เขา
ฮะโอ้โหตายเลยโอ้โหทาไปตั้งเยอะแล้วด้วย
ไม่ไม่
แมวกลับมาแล้วนะกากา
เออไอ้นี่แมวแล้วข้าวซอยฉันสั่งไปได้หรือเปล่าเนี่ย
แมวซื้อข้าวมาแล้วค่ะยังไม่ได้ซอยเดี๋ยวแมวไปเอามีดมาซอยให้เอาละเอียดไหมอะกากา
โอ้ยขอละเอียดละเอียดเลยเว้ยนี่ข้าวซอยนี่เป็นอาหารเหนือไม่เอามีดมาซอยข้าวอย่างนี้แม่นางนี่
เออพี่แมวครับซื้ออะไรมาบ้างครับเนี่ยมีหิวแล้วครับ
ก็มีข้าวมันไก่ค่ะแล้วก็เห็ดทอดเพื่อนพี่แมวส่งมาให้จากใต้เลยนะคะ
อือหือ
เห็ดเนี้ยมีเฉพาะในภาคใต้เท่านั้นถ้าใครได้ลองชิมอ่ะจะลืมเห็ดบนโลกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
อืมมันอร่อยมากอะครับ
ขนาดนั้น
กินแล้วความจำเสื่อม
โอ้
โอ้
โอ้โห
แมวล้อเล่นค่ะอืมแต่มันอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวแมวอ่ะจะไปเอาจานมาใส่ให้นะคะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
อืมอ่าไปโทรมาเองนะ ฮัลโหลครับ อ๋อครับครับครับจะรีบไปเนี่ยครับ นิกกรรมการหมู่บ้านโทรมาเดี๋ยวพ่อไปชุมก่อนนะลูกนะ
เออเดี๋ยวครับ
อะไรกัน
พ่อครับทาครีมกันแดดก่อนครับเดี๋ยวหน้าคล้ำ
เออดีมากเพราะหน้าพ่อจะได้หายดำลูกนะ ไว้นี่หน้าพ่อไปตูดแม่นะลูกโอ้โห เล่นซะหายลายเลย
โอ้โห แหมตาเป็นเพื่อนกัน
จริง
อาหารจานเด็ดของพี่แมวมาแล้วค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเห็ดมันอร่อยดีมิ้งขอกินเห็ดดีกว่าครับ
อ๋อได้ค่ะอืมอร่อยก็ต้องกินเยอะๆนะคะ
อืม อ่าขอบคุณครับ
ฮัลโหลว่าไงสาว อะไรนะ อย่าเพิ่งกินเห็ด เห็ดที่แกส่งมาให้ฉันเป็นเห็ดเมาเหรอ ไอ้ย่าเออ คุณมิคะอย่าเพิ่งกินค่ะ
ทำไมอะครับกำลังอร่อยเลยนะครับ
เออเห็ดเนี้ยเป็นเห็ดเมากินแล้วจะมีพิษนะคะ
อ่ะเห็ดมีพิษอะครับโอ้โหกินไม่เยอะแล้วทำไมเพิ่งบอกครับเนี่ย โอ้โหแล้วไม่จะตายไหมครับเนี่ย
ถ้ากินเยอะก็อาจตายได้แต่ถ้ากินน้อยๆก็แค่เมาค่ะเพราะพี่แมวเคยกินแล้วเมาคิดว่าตัวเองเป็นงูรวยทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โหพี่แมวครับรีบพามิกไปโรงพยาบาลเลยครับไปครับไปเร็วโอ้โหจะตายไหมเนี่ย
ไอ้เป๋นะไอ้เป๋ตั้งชื่อมาเรียกประชุมอีกไอ้นี่แม่จริงๆเลยเฮ้ยอ้าวแล้วหายไปไหนหมดเนี่ยแมว มิกอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยทำไมบ้านเงียบเงี้ย โอ้โห มีอะไรกินบ้างเนี่ย แม่ เห็ดทอดดีกว่า นางแมวมันคุยนักคุยหนาว่าอร่อยขอชิมหน่อยสิ โอ้โหอร่อยสุดๆเลยเว้ย ไม่เลวไม่เลว
ไม่เดินนะถึงบ้านแล้วจ้า
ครับผม โอ้ นี่นี่ นี่ โอ้
เอาเอาเอา
หายแล้วครับผม
อืม เล่นได้เร็วๆเร็วๆมานั่งนั่งให้ อ้าว
ได้จ้ะ
อืม ดีมาก
ครับ
อ้าวทำไมบ้านมันเงียบอย่างเงี้ย แฮง มิกแมว หายไปไหนกันหมดเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วเปิดบ้านทิ้งไว้แบบเนี้ยเฮ้ยไม่กลัวขโมยขโจรขึ้นบ้านหรือไงเนี่ยฮะ ไม่รักขอโทษนะคือพี่มองไม่เห็นน่ะ
โอ้โหครับโอ้เกือบไปแล้วลักกี้ลูกพ่อเกือบสุกแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย ขอโทษนะขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวแอลเอาข้าวต้มไปเทใส่จานนะคะป้าป๋าจะได้ทานยา เฮ้ยข้าวมันไก่ใครกินเหลือไว้เนี่ย
เออ
แอลแอลไม่ต้องเทข้าวต้มเผื่อพี่นะพี่จะกินข้าวมันไก่ที่เหลือนี่แหละ
พี่ลิน
ฮะ
ของใครก็ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะของคนในบ้านนี่นะพี่กินได้นั้นเลยจ้ะพี่ไม่ถือ
โอ้โห ไม่ถือด้วย
อร่อยมาก อะไรนะ ยังร้อนๆอยู่เลย อืมหอมมากเลยนะ
ของใครก็ไม่รู้พี่ลิน
อืมลองกินดูก่อน ข้าวต้มมาแล้วค่ะป้าป๋า
ขอบใจจ้ะ
นี่ทานอะไรกันอยู่คะเนี่ย เห็ดจ้ะอร่อยมากๆเลยนะอืมอืม กินทีละคนเลย อืม อืม อืมอืม อร่อยดีนะคะ
อร่อยดีอะพี่ลิน
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย ไหนๆมาลองชิมหน่อยข้าวต้มดูสิ
เฮ้ย ร้อนร้อนร้อน
อาบับอาบับอาบับ
พี่ลินครับ เสียงกบมาจากไหนครับ
นั่นสิ เสียงมันดังขนาดเนี้ยต้องเป็นกบที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย
แล้ว เป็นไรครับเนี่ย
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยเหรอ
เขาบอกว่าเขาเป็นกบพี่ลิน
นี่ฮะคุณเล่นอะไรของคุณนะคะ
อ๊อบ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 
สงสัยจะอำอีกแล้วเนี่ย พี่ไม่สนใจเลยชอบอำอย่างนี้ประจำอ่ะเดี๋ยวพอเหนื่อยนะก็เลิกเล่นเองแหละ ไร้สาระเลย
สงสัยงานจะเครียดนะครับ
เออ เลือกผัวถูกคนไหมเนี่ย
อืมนี่โชคดีนะคะเนี่ยที่พาคุณมิกไปหาหมอทันไม่งั้นหรอกคุณมิกต้องเพี้ยนเป็นสติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแน่เลยอ่ะ คุณมิกคะ เออคุณมิกอะอย่าบอกใครนะคะไม่งั้นอ่ะพี่แมวต้องโดนไล่ออกแน่ๆ
ครับ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด ความรักฉันเคยไม่มั่นคง
รักเป็นไรครับเนี่ย
นี่ไม่ใช่รักกับพี่น้องแต่นี่เป็นพี่แอดบาวกับพี่น้อง ดวงตาของฉันมันมืดมิด
เดี๋ยวครับนี่น่ารักเป็นไรครับเนี่ย พี่แมวครับ มันแหม่งๆอยู่นะครับ หรือว่า
ไปบนทางที่หิวโซ
โอ้โหหมดถุงเลยครับ
ไอ้ยะพี่อย่าบอกนะว่าทุกคนกินเห็ดเมาเข้าไปอ่ะ
ใช่นะครับพี่น้อง อร่อยด้วยครับพี่น้องครับ
โอ้ยหมดถุงเลย
ครับพี่น้องครับจากแอดบาว
ไม่รู้ ได้ แรงไว
ไปไหนกันมา
คุณแม่ครับนี่น่ารักกับพี่เอาเขาเมาอะครับเขากินเห็ดเมาเข้าไป
ฮบนะ ช่วยกันตามหาเจ้าชายก่อน เจ้าชายเพคะ เจ้าชายเพคะ
ไอ้ยะนี่สงสัยจะกินเห็ดเมากันทั้งบ้านแล้วนะกากา
โอ้ยพี่แมวครับนึกว่าพาทุกคนไปส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่านะครับ
อาการอย่างเงี้ยจะพาไปโรงพยาบาลธรรมดาหรือโรงพยาบาลบ้าดีละกากา
ชายเพคะ
แต่ละคน
คืนที่ตัวสดใส
เจ้าชาย เจ้าชายเพคะ เจ้าชาย เจ้าชายรู้ไหมว่าหม่อมฉันตามหาเจ้าชายเป็นห่วงเจ้าชายนะเพคะ มาให้หม่อมฉันอะจูจุ๊บทีสิเจ้าเพคะ เจ้าชายเจ้าชาย ที่หม่อมฉัน
เอาเรื่องยืนกันได้แล้วคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่อย่าอย่าคุณแม่โอ้
ที่หม่อมฉัน หม่อมฉัน
พี่แมวครับนี่คุณแม่มีกลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วอ่ะคุณพ่อกลายเป็นกบไปแล้วมีจะช่วยใครดีครับเนี่ย โอ้คุณแม่อย่าโอ้เฮ้ยพี่แมวครับมีว่ารีบโทรตามรถพยาบาลเลยครับเร็วครับเร็ว
ค่ะ
เออเชิญเชิญเชิญเจ้าหญิง เจ้าหญิงเจ้าหญิง sit down ตรงนี้เลยนะพะยะค่ะแล้วก็ ฟังเสียงบรรเลงกีตาร์ของพี่แอดคาราบาวไปก่อนนะพะยะค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะมหาเล็ก
เอาไปเลยพี่น้องครับ
เดี๋ยวนะครับเออเออเจ้าหญิงพะยะค่ะเดี๋ยวมหาดเล็กขอทูลลาไปตามหาเจ้าชายกบก่อนนะพะยะค่ะถวายบังคมพะยะค่ะ
ชั่วโมงนี้ครับพี่น้องครับเราต้องมาช่วยกันกอบกู้ชาติครับพี่น้อง
รีบมาเลยนะคะรีบมาตอนนี้บ้ากันทั้งบ้านแล้วล่ะค่ะ หมอ
เด็กๆแม่กลับมาแล้วลูก เออ ไอ้แฮง แกทำอะไรนะ ไอ้แฮง นี่ ลินพาแกไปหาหมอแกแกแกยังไม่หายเป็นกบอีกเหรอ
เอาครับ เอาครับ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 แม่ครับอะไรกันครับแม่
ไอ้ไอ้แฮงมันกระโดดเป็นกบไล่แม่มันยังไม่หายเหรอลูก
ไม่หายกันครับแม่หายตั้งนานแล้ว
หายแล้วเหรอ อ่าไอ้แฮง นี่แกแกล้งทำเป็นกบหลอกฉันเหรอ
แม่ผมเย้าคุณแม่เลยนะครับ
อยากเป็นกบมากนักใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวจัดให้ จะเอาไป
อย่าตีผมเดี๋ยวตำรวจจับผมลงโทษนะแม่
นี่ จะเอาไปผัดเผ็ดเหรอ
มา พี่เอาไปผมไม่ได้ไป ล้อเล่นล้อเล่น ของฝากของฝากมีเต้ มีทั้งของแกทั้งของไอ้พีชเลยเต็มนะไปดูหน่อย
หาไม่เจอก็เรียกว่าหายแหละครับ
โทษนะน้อง โอ้ยนี่ไงงามไส้จำหาป้าเหรอ
รถผมหายเนี่ยรับผิดชอบไปเลยนะ